สวัสดีครับ วันนี้ก็ อะไรครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Outlast ซึ่งบอกเลยว่าเกมนี้น่ากลัวมาก ไม่รู้จะเล่นจบไหมนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีสัก คลิปนี้ไม่น่าจะนานมากเลย ดูว่าจะเล่นจบไหม ซึ่งเกมนี้นะครับ ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลย และมันเป็นเกมที่ช่วงนี้กำลังลดราคาอยู่ ราคาไม่ถึงร้อยครับ แค่ประมาณ น่าจะไม่เกินหกสิบ ประมาณห้าสิบกว่าบาทนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลองเล่นดูว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหนนะครับ เอาล่ะ อันนี้คืออะไรอะ Story Mode เอา เอา normal แล้วกันนะ โอ้โห น่ากลัวว่ะ มาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะเล่นไปถึงไหน อุ้ยเบาเสียงก่อน เบาเสียงก่อน
Where are you? I'm scared.
อืม มันจะมีอะไรโผล่มาไหมเนี่ย
He's coming.
ทำไมนะ
Jesus, Blake, are you really sleeping?
I'm awake.
You should have slept last night.
กลัว
Well, I had to get that hospital footage organized.
You were calling out some other woman's name.
เฮ้ยเรา เราเลื่อนเมาส์ได้นี่
What?
In your sleep.
เฮ้ยเมาส์เร็วเกิน
Jessica, I think.
เวียนหัว เวียนหัว
You know a Jessica?
Oh, uh, no, no. I mean, I was dreaming about Jessica Gray
โอ้
from when we were kids.
Oh, yeah. I,
ตอนนี้นะครับ เรา กำลังนั่งเครื่องบิน
I haven't thought about her in ages.
Hey, we're crossing into reservation land now.
ภาพสวยใช้ได้เลยนะครับเนี่ย
You said I'm looking for some sort of factory?
โอ้โอ้ เวียนหัวนิดนึงนะครับ
Yeah.
We can look, but there's nothing out here.
It does look pretty empty.
หมอกหนามาก เลย
All the mercury in that woman's blood, she had to have spent at least a decade downstream from some pretty heavy industry.
If you say so, man, you bought the time.
ผมก็จำ เนื้อเรื่องไม่ได้นะ
We should record an intro while we're up here. Production value?
Sure.
เมาส์เร็วจังวะ นี่ครับ อาวุธของเรา
Can't work my diaphragm with this thing on.
กล้องบันทึกวิดีโอ
Audio's gonna be crap. We'll have to- Whoa!
อุ้ย
The fuck?
Fuck! Sorry about that.
ลมน่าจะแรงน่าดู
My panel's a little soft, but uh, well, we're good.
Huh, that was exciting. Get as much of the landscape behind me as you can.
กดถ่ายไงอะ
You got me?
Yeah, we're good.
Hum, hum.
ยัง ใช้อะไรไม่เป็นเลย
Red leather, yellow leather, red leather, yellow leather. Have a soup pie, have a soup pie.
Okay. I'm Lynn Langerman, here for news tomorrow dot net.
เอามัน
We're flying past the Havasupai Indian Reservation in central Arizona in search of the origins of murder victim Jane
เราหัน ไปถ่ายอย่างอื่นได้ ไหม
Hey, Lynn, um, I, I don't think you should say murdered.
Doe.
We don't know that.
Oh, I'll say she strangled herself to death.
It's what the police report says.
We may play this before the doctor interviews.
เรา ไม่รู้เรื่อง อะครับ
If this falls in the first thirty, we need to get the word murder in there. We should probably mention the fetus, too.
มันไม่มีซับไตเติลให้หรอ
I mean, how it just...
หรือเรา ไม่ได้เปิด
Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece.
แป๊บนึงนะ มันมีซับไตเติลปะไม่รู้อ่ะ เอาชิบหายเดี๋ยวนะซับไตเติลมันต้องอยู่ในนี้นี่เอ่อเราหาไม่เจอครับ ใครเจอ อะไรบอกด้วยนะ
Tell me when we're good.
มันเปิดอะไรยังไง
Okay, we're good.
Two weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant, and alone on a barren stretch of highway a hundred miles from the nearest...
มีอะไร อ่ะ มีอะไรบินอยู่ด้วยครับ
We lost the engine.
เมื่อกี้เห็นปะ
Fuck! Oh, Jesus!
เรามาไกลกล้องเกินเรียบร้อย เอาลาสองต้องบอกก่อนเลยครับว่าภาคแรกผมก็ไม่เคยเล่น ไม่ไม่ถูกกับเกมพวกนี้จริงๆโอ้โหกูจะเล่นเกมนี้จริงเหรอวะเดี๋ยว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 ค่อยๆค่อยๆนะค่อยๆนะหุยหุยโหลดโหลดอะไรเฮ้ยคนครับ มันวิ่งไงอ่ะฮัลโหลโอ้โหเมาส์เร็วจัดเมาส์เร็วจัดแป๊บนึงเมาส์เร็วจัดจัดเมาส์มันเร็วอ่ะช่างมันช่างมันไม่รู้อ่ะปรับไม่เป็นปรับอะไรไม่เป็นเลยกูดูดิวิ่งไงก่อนวิ่งไงก่อนเฮ้ยไม่กล้าบอกอะไรเลยเบ้ยโอ้โหด้านหน้าไม่มีไฟเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
We're not alone here.
ขนลุกชิบหาย อ่า อ่าดีนะยังยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่ สิ่งนี้เคยดูเมื่อนานมาแล้วแต่ก็จำเนื้อเรื่องไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว มันดันยังไงครับผม กดอ๋ออ๋ออ๋อ คลิกย้ำ ฝันนะครับเราฝัน โอ้โหดูดิตกจากเครื่องบินกล้องไม่เป็นอะไรอ่ะดูดิ โอ้โหกล้องเขาทนจริง
Fuck.
กล้องเราทนจริงครับกดแท็บ
Lynn? Lynn! Find Lynn. Nothing matters but Lynn.
โอ้โห แล้ว
Okay. We're good.
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่เข้าใจปุ่มนะ
I'm Lynn Langermann, here for news tomorrow dot net.
โอเค Replay food เดี๋ยวนะ โอเค โอ้ my god เราต้องลงไปไงเนี่ย ลงไปงี้เหรอไม่ตายเหรอ อ๊บ อ๋อมีทางลงอ๋อโอเคโอเค เมื่อกี้เราไม่เห็นนะ โอ้โหทางมันจะน่ากลัวไปไหนเนี่ยอะ ค่อยๆลงค่อยๆลง โอเค ฮึบ โอ้โห คอนโทรล โอ้อึ๊บ เนี่ยครับซากเครื่องบินของเรา
Oh, shit.
โอ้โห
Jesus. Is... No, there's no bodies. She's not in here. Lynn! Lynn!
บินหายตัวไปครับ เราเป็น เฮ้ยอะไรอะ เอฟไปเก็บเหรอ อ๋อ อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้อะเราไม่รู้
Find Lynn. Nothing matters but Lynn.
ไม่มีอะไรอ่ะ โอ้โห ไปทางไหนเนี่ยโหล เดี๋ยวเราใช้กล้องไงอ่ะ อ๋อ ใช้กล้องยังไงก่อน สี่คือหมอบ เดี๋ยวเรายังเล่นไม่เป็นเลย อ๋อ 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 นี่ไง ถ่ายเก็บไว้นะครับ ไว้เป็นหลักฐาน โอเค เดี๋ยวมันไม่มีไฟเหรอ โอ้โห โคตรมืดเลย เหี้ยอะไรวะน่ะ
<gasps> Oh, oh, fuck me. Fuck, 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 fuck.
เวน
That did not happen in the crash.
ชิบหาย
Fuck this. Lynn.
กลัว กลัว ถ่ายเก็บไว้ เราเป็นอมตะ เราจะไม่กลัว โอเค มันเปิดแฟลชยังไงเนี่ยโหล อ๋ออ๋อ โอ้โห เรามองไม่เห็นอะไรเลยอะ โอ้โห มองไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แป๊บนึง มันมองไม่เห็นอะไรเลย อ๋อ นี่ไง กดตัว F โอเค ได้ละ ได้ละ โอ้โห น่ากลัว ทางลาด ทางลาด ค่อยๆนะ ค่อยๆนะ
The town. Oh, thank God. I thought we were miles from anything.
มีหมู่บ้านด้านหน้า เอาแล้ว โอ้โห ซาวซาว โอ้ my god ลมแรงมาก
Hello?
ไม่มีใครยอ
I'm lost and hurt.
เฮ้ย ชิบหาย ขยับ โอ้โห
Is anybody there?
เฮ้ย
Please.
กลัว อะไรอ่ะ เฮ้ย คน อ่า ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เหี้ย ตรงนี้มีทางไป เสียงอะไร
That's... Oh, that's fucked up.
เสียงคนร้อง เฮ้ยไปได้ไหมเนี่ย โล ตรงนี้มีเลือด เข้าได้ไหม โอ้ my god เล่นเกมอะไรเนี่ยโอ้โหไปไงเนี่ยกูตายแน่กูตายแน่บอกเลยกูตายแน่ ไปไหนต่อ อ๋อเปิดประตูเอ้ยไม่ใช่เปิดหน้าต่าง เฮ้ย บอกเสียงแป๊บ โอ้ my god โอ้ my god กูกลัว เออ อ้าวล็อก โอ้โห โอ้โห กด control เพื่อย่อง อ๋อทันหมดทันหมด โอ้ my god เดี๋ยวพี่ เออกูวิ่ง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  กูวิ่งกูกลัว
Satanas inimicate.
โอ้โห ลงไปเหรอจริงเหรอ
Satan, something, God?
กลัวกูกลัวอะไรเนี่ย มีโน้ตมีโน้ตมีโน้ต คืออะไรอ่ะ
Find Lynn. Nothing matters but Lynn.
โอ้โหเลือดเลือด อะไรอ่ะมันคืออะไร เอากล้องออกมา เดี๋ยว จะกดกล้องไม่เป็นเลยใช่ไหม แป๊บนึงนะครับผมสับสน อ๋อ my god เอากล้องขึ้นมายังไงวะ โอเค อ๋อนี่ แป๊บนึงนะครับผม เอากล้องขึ้นมายังไงวะ อ๋ออ๋ออ๋อคลิก คลิกขวา อะไรอ่ะ ซาก
What in...
มันนกซากเด็ก
God.
โอ้ my god โอ้ my โอ้ my god โอ้โห กูวิ่งเลยละกัน กูวิ่งเลยละกัน อะไรอ่ะ อ๋อ รอดไปได้ เราเล่น speedrun ไหม เออรอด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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปไหนวะ ไม่ไม่ไม่กูไม่เข้าหมู่บ้าน เสียงอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปไหนอ่ะ อุ้ย เหี้ยแล้วเหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว อุ้ยมันคือตัวอะไร กูไปแล้วกูไปแล้วไปไหนอ่ะ เดี๋ยว นี่เหรอ โอ้ เหี้ย โอ้ my god ไม่ไหวแล้วอยากเลิกเล่น มันคืออะไรอ่ะ Object เหรอ ไหนวะ อ๋อ ไม่ได้อันนี้มา ขึ้นไปบน อ๋อนี่นี่ไง โอ้โหเราแบบ โอ้โห อุ้ยอุ้ยชิบหาย โอ้โหดุ้งเลย
Oh,
เสียงอะไรอะ
Jesus! Who?
ตัวอะไรอะ
God wants me dead? Okay.
เฮ้ย ไม่กล้าออกไปโว้ยกลัวกูกลัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ไฟไฟไฟจะหมดไฟจะหมด เดี๋ยว แบตเตอรี่เราหมดเหรอ ชิบหายละความชิบหายละ เดี๋ยวแบตหมด ก็เราไม่เจอถ่านเลยชิบหาย เฮ้ยหลบได้หลบได้ อ๋อหลบได้หลบได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ขนลุกขนลุกขนลุกยังไงทาน เปลี่ยนทางก่อนเลยเปลี่ยนทางก่อนเลย โอ้โหนึกว่าชีวิตกู จะไม่มีถ่านซะละ ประหยัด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  ไปไหนต่อวะ ทางนี้ปะ กด control อ๋อหลบในหญ้า อย่าบอกนะจะเป็นการสเตลอ่ะ โอ้โหน่ากลัวจัด เดี๋ยวเขาไปทางไหนกันเนี่ย ไม่รู้ว่าไปมั่ว เฮีย เฮียละ กูล็อกกูล็อก
Foxes. Foxes walk.
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เฮีย มันพังเข้ามา โอ้โหชิบหายละ ไปไหนต่อ เดี๋ยวเราไปไม่ได้ นี่คืออะไร หลบ โอ้โหเนี่ย เหี้ยอึดอัดว่ะเกมเหี้ยอะไรเนี่ย ต้องไปไหน ต้องไปไหนเนี่ยฮัลโหล
These were the words.
กูไปแล้ว เฮ้ยทางนี้เรามาแล้ว กูล็อกด้วยกูล็อกด้วยกูกลัว มันไม่เห็นเราได้ไงวะเมื่อกี้ อ๋อออกทางหน้าต่างอย่างเดียวเลย ปิดหน้าต่างทำไมเรามึงออกไป ไปยังไงเนี่ยฮัลโหล มันไปไม่ได้อะดิ อุ้ยอุ้ยขนลุกขนลุกขนลุกช่วยด้วย เหี้ยไปไงอะเอาเอา เหี้ยละ โอ้ยขนลุกขนลุกจริงขนลุกของจริงอันนี้ของจริง เหี้ยเข้าเลยไปไหนวะ โอ้ my god โอ้ cutscene cutscene
God.
อ้าวหรือกูตายจริง
Fuck was that?
เหี้ยไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
Can't even see me. Like they're...
กูไปแล้วไปแล้ว
It's like they're hypnotized.
เก็บไว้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 ไปแล้ว ชิบหาย cutscene ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเค อ่ะเราขอตัด part ตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากเอ่อเขาเรียกว่าอะไรฝากโปรเจกต์นี้ด้วยนะครับผมจะจะพยายามเล่นให้จบนะครับสำหรับเกม Outlast ก็สำหรับวันนี้ อี พี แรกก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย